ช่วงเวลานั้นคือวินาทีที่ทำให้ทั้งเอเชียต้องชะงักงัน ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนด้วยซ้ำว่าเหตุการณ์เช่นนี้จะเกิดขึ้น ไฟในสนามสว่างจ้าเสียงเชียร์ของแฟนบอลกึกก้องไปทั่วอากาศ และผู้คนนับล้านที่นั่งอยู่หน้าจอ ต่างรอชมการแข่งขันที่ถูกมองว่าเป็นเพียงเกมธรรมดาเท่านั้น แต่เพียงไม่กี่นาทีทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเกมนี้กลายเป็นหนึ่งในช่วงเวลาประวัติศาสตร์ที่โลกจะจดจำไปตลอดในคำว่า เหลือเชื่อ ทีมฟุตซอลอินโดนีเซียทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดฝัน พวกเขาทำให้ทีมชาติไทยที่แข็งแกร่ง เต็มไปด้วยประสบการณ์และถูกยกให้เหนือกว่ามาโดยตลอด หมดทางสู้โดยสิ้นเชิงสกอร์ที่ปรากฏไม่ใช่แค่ความพ่ายแพ้ แต่คือหลักฐานขององค์การล่มสลายของระบบ แผนงานและความเชื่อมั่นที่เคยยิ่งใหญ่ ก่อนเกมเริ่มการวิเคราะห์สถิติและผลงานในอดีตทั้งหมดต่างชี้ไปที่ฝั่งไทย ฟุตซอลไทยเป็นที่รู้จักในด้านทักษะ เทคนิคการต่อบอลรวดเร็วและวินัยในเกมไม่มีใครคิดว่าอินโดนีเซียจะเป็นภัยคุกคามที่แท้จริง แต่ดูเหมือนอินโดนีเซียจะตัดสินใจตั้งแต่วินาทีแรกว่า วันนี้พวกเขาไม่ได้มาเพื่อเล่น แต่เพื่อเปลี่ยนประวัติศาสตร์ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความมั่นใจ แววตาเต็มไปด้วยความกระหายและทุกการเคลื่อนไหวมีแผนชัดเจน นักเตะไทยยังตั้งตำแหน่งไม่ทันดี ประตูแรกก็เกิดขึ้นแล้วและประตูนั้นไม่ได้กระแทกแค่สกอร์บอร์ด แต่กระแทกถึงจิตใจของทุกคน ทุกนาทีที่ผ่านไปรอยร้าวในเกมรับของไทยก็ชัดเจนขึ้น ทีมที่เคยนิ่งแม้ตกอยู่ใต้ความกดดัน วันนี้กลับทำผิดพลาดอย่างไม่เคยเห็นมาก่อน การจ่ายบอลผิดพลาด การยืนตำแหน่งที่หลวมและที่สำคัญที่สุดคือการตอบสนองที่ช้า อินโดนีเซียใช้จุดอ่อนเหล่านี้อย่างเฉียบขาด ราวกับนักล่าที่รู้จังหวะของเหยื่อ ประตูที่ 2 ตามมาด้วยประตูที่ 3 และหลังจากนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่เกมฟุตบอล แต่คือการพังทลายทั้งระบบสกอร์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่ม้านั่งสำรองทีมไทยจมอยู่ในความเงียบงัน สิ่งที่น่าตกใจที่สุดในช่วงเวลานั้น คือปฏิกิริยาของสมาคมฟุตบอลไทย หรือจะพูดให้ชัดคือการไม่มีปฏิกิริยาใดๆเลยแววตาของทีมงานโค้ชเต็มไปด้วยความสับสน ไม่มีแผนที่ชัดเจน ไม่มีการแก้เกมที่ทันท่วงที และไม่มีไฟแห่งความมุ่งมั่นที่ควรปรากฏในเกมระดับนี้ มีถึง 4 ครั้งที่ดูเหมือนจะเป็นโอกาสพลิกเกม แต่ทุกครั้งกลับจบลงด้วยการตัดสินใจผิดพลาด การเปลี่ยนตัวที่ล่าช้าและการวางแผนที่ไร้ประสิทธิภาพ นั่นคือจุดที่คำว่า ล้มเหลว ถูกแทนที่ด้วยคำว่า ล้มเหลวโดยสิ้นเชิง ในโลกโซเชียล ทีมอินโดนีเซียไม่ได้แค่ยิงประตู แต่ทุกประตูคือสารที่ถูกส่งออกมา สารนั้นไม่ได้ถึงแค่ประเทศไทยแต่ถึงทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ว่าดุลอำนาจกำลังเปลี่ยนไปทีมที่เคยถูกมองว่าอยู่ในช่วงพัฒนา วันนี้กลับโดดเด่นทั้งด้านแท็กติก ความฟิตและความแข็งแกร่งทางจิตใจ ความเข้าใจกันของนักเตะคำสั่งที่ชัดเจนจากโค้ชและความมั่นใจในทุกจังหวะแสดงให้เห็นว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือผลขององค์การทำงานหนักมาอย่างยาวนาน ก่อนเสียงนกหวีดสุดท้ายโลกโซเชียลก็ลุกเป็นไฟแฟนบอลไทยบางคนตกตะลึงบางคนโกรธแค้นบางคนเงียบงันและอีกหลายคนเริ่มตั้งคำถามเป้าโจมตีหลักคือสมาคมฟุตบอลไทย ที่ถูกกล่าวหาว่าละเลยฟุตซอลไม่สร้างระบบลีกที่แข็งแรงไม่เปิดโอกาสให้เยาวชนและไม่ลงทุนกับการพัฒนาโค้ชสมัยใหม่ ความล้มเหลวของนโยบายถึง 4 ด้านถูกนำขึ้นสู่ศาลสาธารณะในคืนเดียว ขณะเดียวกันคอมเมนต์จากชาติอาเซียนยิ่งทำให้เรื่องนี้ร้อนแรงขึ้น แฟนบอลจากเวียดนามมาเลเซียฟิลิปปินส์แม้แต่กัมพูชาต่างตกอยู่ในความงุนงงบางคนมองว่านี่คือสัญญาณที่ดีของฟุตซอลเอเชีย บางคนแสดงความเห็นใจต่อการตกต่ำของไทย และบางคนก็เหน็บแนมว่าพี่ใหญ่ไม่ได้อยู่ยงคงกระพันอีกต่อไปนี่คือช่วงเวลาที่กีฬาได้ก้าวข้ามพรมแดน กลายเป็นเรื่องศักดิ์ศรีของภูมิภาค เมื่อผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์เกมอย่างละเอียด ความจริงที่เจ็บปวดก็ปรากฏฟุตซอลไทยยังยึดติดกับรูปแบบเก่า ขณะที่อินโดนีเซียปรับตัวเข้าสู่เกมสมัยใหม่ได้อย่างสมบูรณ์ การเพรสซิ่งที่ดุดันการเปลี่ยนเกมที่รวดเร็วและการโจมตีที่เฉียบขาดในเสี้ยววินาที คือปัจจัยที่สร้างความแตกต่างนักเตะไทยดูเหมือนหยุดนิ่งต่อหน้าความเร็วของอินโดนีเซีย ความพ่ายแพ้นี้ยังตั้งคำถามสำคัญ ว่าประเทศไทยเคยเป็นมหาอำนาจฟุตซอลจริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงเงาของความสำเร็จในอดีตที่ถูกแบกมาเรื่อยๆ เพราะเมื่อการเตรียมพร้อมในปัจจุบันอ่อนแอ เหรียญรางวัลในอดีตก็ไม่สามารถช่วยอะไรในสนามได้ อินโดนีเซียได้เปิดโปงความจริงนี้ต่อหน้าทั้งโลก หลังเกมในห้องแถลงข่าว ใบหน้าของโค้ชไทยเต็มไปด้วยความอ่อนล้าและหมดแรง คำพูดของเขาระมัดระวังแต่ความเงียบกลับพูดได้มากกว่า ในทางตรงกันข้ามโค้ชอินโดนีเซียเต็มไปด้วยความมั่นใจ เขากล่าวอย่างชัดเจนว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น และเป้าหมายของทีมไม่ได้หยุดแค่เอเชีย แต่ต้องการยืนบนเวทีโลกคำพูดนี้ยิ่งบาดลึกในใจแฟนบอลไทย เพราะพวกเขารู้แล้วว่านี่ไม่ใช่แค่เกมเดียวอีกต่อไป หลังจากคืนนั้นฟุตซอลไทยอาจไม่เหมือนเดิมอีกคำถามจะไม่ถูกกลบหายนโยบายของสมาคมระบบโค้ชการพัฒนานักเตะทุกอย่างกลายเป็นประเด็นสาธารณะ ในขณะที่อินโดนีเซียชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่แค่สกอร์แต่คือชัยชนะของความเชื่อมั่นเป็นการประกาศว่าพวกเขาไม่ใช่เงาของใครอีกแล้ว แต่คือพลังใหม่ด้วยตัวเอง โลกได้เห็นแล้วว่าเกมเดียวสามารถสั่นคลอนดุลอำนาจได้อย่างไร ทีมหนึ่งไม่เพียงเอาชนะอีกทีมแต่ยังตั้งคำถามต่อทั้งระบบนั่นคือเหตุผลที่เกมนี้จะไม่ถูกจดจำแค่ในฐานะชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ แต่จะถูกจดจำในฐานะ สัญญาณเตือน แฟนอาเซียนกำลังสับสนประหลาดใจและอาจเป็นครั้งแรกที่ต้องยอมรับว่า ในโลกกีฬาไม่มีใครเป็นผู้ครองอำนาจตลอดไป คืนนั้นคือคืนที่ฟุตซอลตะโกนออกมาดังๆว่าเวลาได้เปลี่ยนไปแล้วและใครที่ไม่เปลี่ยนจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังในหน้าประวัติศาสตร์